ในขณะที่รองผบตรค่ะบิ๊กโจ๊กเนี่ยยืนยันนะคะว่าคดีนี้กำนันนกดิ้นไม่หลุดแน่นอนนะคะมีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นการสั่งยิงสารวัตรแบงค์มีพฤติกรรมเหิมเกริมต้องล้างบางค่ะโดยที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลนะคะรองผบตรให้สัมภาษณ์หลังจากที่เข้าพบกับนายกเศรษฐาที่บ้านพิษณุโลกถึงคดีกำนันนกเนี่ยค่ะว่านายกกำชับเรื่องการปราบปรามมาเฟียผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ให้ประชาชนมั่นใจเรื่องความปลอดภัยซึ่งตำรวจเองต้องไม่เป็นไม้ค้ำยันของผู้มีอิทธิพลเหล่านั้นสำหรับเรื่องคดีกำนันนกนายกมีความกังวลและห่วงใยโดยให้แนวทางในการขยายผลให้ถึงที่สุดจนกว่าจะถึงตัวสุดท้ายนะคะซึ่งบิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกว่าวันนี้กำลังสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมถ้าหากว่าผลการสอบสวนออกมาเชื่อมโยงกับใครใครที่กระทำผิดก็จะออกหมายเรียกแล้วก็ออกหมายจับโดยช่วงหกโมงเย็นวันนี้นะคะจะเดินทางไปประชุมความคืบหน้าของคดีที่สภ.เมืองนครปฐมก็อีกห้านาทีเท่านั้นเอง พอถามว่าเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดที่เจ้าหน้าที่พบจะสามารถกู้ได้หรือไม่บิ๊กโจ๊กบอกว่าต้องใช้เวลา สามถึงสี่ วันซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่เปียกน้ำตอนนี้แห้งแล้วสามารถกู้ข้อมูลได้ขอให้ไม่ต้องกังวลนะคะส่วนการสอบปากคำพยานและผู้ต้องสงสัยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าทั้งหมดให้ข้อมูลและรับสารภาพไปในทิศทางเดียวกันว่ากำนันนกเป็นคนสั่งการ พอถามว่ามีข้อสงสัยในประเด็นที่พูดคุยกันในโต๊ะอาหารเรื่องส่วยสติกเกอร์หรือการโยกย้ายตำแหน่งเป็นสาเหตุกันแน่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าประเด็นหลักไม่ใช่เรื่องส่วยแต่เป็นการขอโยกย้ายตำรวจแล้วไม่ให้ก็สั่งยิงพูดง่ายๆว่าเหิมเกริมอยู่แบบนี้มานานผูกพันกับตำรวจในพื้นที่มานานจนกระทั่งเหิมเกริมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องล้างบางเสียทีค่ะบอกว่าวันนี้เนี่ยมันปิดบังกันไม่ได้ในโลกปัจจุบันถ้าใครทำอะไรไม่ตรงไปตรงมาไม่สุดทางมันก็ไปกันไม่รอด ซึ่งก็บอกว่าการสอบปากคำกำนันนกเนี่ยยังให้การภาคเศษอยู่นะคะปฏิเสธว่าตนไม่ได้ให้นายหน่องท่าผายิงสารวัตรแบงค์แต่นายหน่องเป็นคนยิงจริงพร้อมกับย้ำว่าคดีนี้กำนันนกดิ้นไม่หลุดแน่ค่ะ
เรื่องนี้มีการให้การตรงอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นคนสั่งการนะครับอันนี้กำนันนกสั่งการโดยชัดเจนนะครับประเด็นหลักคือไม่ใช่เรื่องส่วยนะเป็นเรื่องของการขอตำรวจนะแล้วไม่ให้นะก็ ก็สั่งยิงนะครับก็พูดง่ายๆว่าเหิมเกริมอ๋อยังไงก็ไม่หลุดนะฮะกำนันนกยังไงก็ไม่มีทางหลุดรอดจากคดีนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่เราขอมันออกหมายจับเนี่ยศาลยังเชื่อในพยานหลักฐานที่เรามีนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้มันมีทั้งคำให้การยืนยันนะครับ ทั้งพยานแวดล้อมนะครับยังไงก็ไม่มีทางหลุดนะครับก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องในเรื่องของการเป็นผู้มีอิทธิพลอย่างเดียวนะครับเรื่องของการทุจริตต่างๆในพื้นที่การฮั้วประมูล